แนะนำการใช้เครื่องสีข้าว 2in1 V2 นะครับ ที่ถูกวิธีนะครับ1นะครับ เสียบปลั๊ก ก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ ดึงลิ้นนะครับ โดยคลายหมุดแดงตรงนี้นะครับ ดึงลิ้นออกมาตามที่ลูกค้าต้องการนะครับทำการล็อกหมุดแดงนี่นะครับ แล้วก็มาทำการ ที่หัว ผัดข้าวนะครับ ปรับไปที่ระดับที่ลูกค้าต้องการนะครับ ของเราปรับได้10ระดับนะครับ นี่นะครับ ปรับไปที่เบอร์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็ทำการใส่วัตถุดิบนะครับ แล้วเวลา เราจะปิดเครื่องนะครับ ให้ทำการคลายน็อตหมุดแดงนี้นะครับ แล้วก็ ดันลิ้นนะครับ พยายามดันลิ้นเข้าให้สุดนะครับ ล็อกเลยนะครับทำการรอ ให้วัตถุดิบที่อยู่ในโม่เนี่ยไหลออกมาให้หมดนะครับ แล้วค่อยปิดเครื่องนะครับ แนะนำวิธีการใช้งานโม่บดนะครับ เครื่อง 2in1 V2 นะครับเสียบปลั๊กเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาทำการดู ลูกค้าจะใส่วัตถุดิบนะครับ จะใส่ได้2ช่องทางนะครับ ที่ถาดตัวถาดนี่ก็สามารถใส่ได้นะครับ ทำการเปิดเป็นลิ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ล็อกหมุดแดงแล้วก็ใส่วัตถุดิบทางนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ที่ตัวข้างบนนี้กลวยบนกลวยก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดลิ้นนะครับ โดยการคลายน็อต หมุดแดงนี่นะครับ แล้วก็เปิดลิ้นตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็ล็อกลิ้น ให้แน่นนะครับทำการใส่วัตถุดิบลงไป แล้ววัตถุดิบจะไหลออกมาทางช่องทางนี้นะครับ ตอนปิดก็เหมือนกันครับ ทำการปิดลิ้นเหมือนกันครับ แล้วก็ ล็อกหมุดแดงฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ปิดลงมาแล้วก็ล็อกหมุดแดง รอวัตถุดิบออก จนหมดนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องก็ควรระวังในการปิดโม่นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าทำการจะเปิดหรือปิดโม่นะครับ แล้วมันเปิดไม่ออก เปิดได้ไม่สุดอย่างนี้นะครับ ให้ลูกค้า มาดูนะครับ ที่ มูเลโม่บดหรือว่าตรงสายพานโม่บดก็ได้ครับทำการดันเข้าไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ ขยับ ก็จะเปิดได้นะครับ แล้วก็ตอนปิดถ้าเกิดมันติดปิดไม่เข้า นะครับ ก็ทำการดึงสายพานเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการปิดนะครับ โอเคครับ ข้อควรระวังในการใช้เครื่องสีข้าวนะครับทำการปิดลิ้นทุกครั้งนะครับ ให้สนิทนะครับ ก่อนที่จะปิดการใช้งานนะครับ แล้วก็ดูให้ข้าวไหลออกจากช่องทางนี้นะครับ จนหมดนะครับ แล้วถึงทำการ ปิดสวิตช์ ชักปลั๊กออกได้นะครับ วิธีการแก้ไขเครื่องสีข้าวติดขัดนะครับเหตุเกิดจากไฟฟ้าดับหรือลูกค้าปิดสวิตช์ทันทีนะครับ อาการก็จะมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับให้ลูกค้านะครับทำการถอดปลั๊กก่อนนะครับ ก็มา ไขน็อตเบอร์12นะครับที่หัวปลั๊กขัดข้าวนะครับ ออกนะครับ2ตัวนะครับ ถอดหัวปรับขัดข้าวออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเห็นข้าวอัดแน่นอยู่นะครับให้ลูกค้าถอดหน้าแปลนตัวนี้ออกมานะครับ จะเห็นข้าวตันอยู่ในแกนนวดนี้นะครับ ให้ลูกค้าหาค้อนนะครับมีความร้อนนะครับตรงนี้ถ้าลูกค้าใช้งานอยู่นะครับจะร้อนนะครับให้ลูกค้าเคาะนะครับ ให้ข้าวไหลออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้ลูกค้านำครีมนะครับ ดึงตัวตะแกรงขัดขาวออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เคาะเศษข้าวออกนะครับแล้วก็ ใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่หัวปรับขัดข้าวนะครับ ใส่น็อตเบอร์12นะครับร้อยเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้ลูกค้าไปเสียบปลั๊กนะครับทำการ เปิดเครื่องได้นะครับ เครื่องก็จะกลับมาทำงานปกตินะครับ ย้ำนะครับทุกครั้งก่อนจะปิดเครื่องนะครับให้ลูกค้าปิดลิ้นตัวนี้นะครับให้สนิทนะครับ แล้วก็รอจนฝ่าวัตถุดิบนะครับจะไหลออกหมดนะครับแล้วก็ถึงทำการปิดสวิตช์ได้นะครับ